สัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณแม่ทำอะไรอ่ะ
เที่ยง สวดมนต์ให้น้ำลด
รถไหมคะ
ลดแต่เดี๋ยวกูเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวดูที่ระดับไหนจ๊ะโอ้เข้าบ้านก่อนนะคะ มาค่ะ จมไหมเนี่ยจมไหมจม เอาสปีดบอทมารับกูเลย โอ้โห
คุณแม่กลับมาสวดมนต์ต่อก่อนอย่าเพิ่งไป
เข้าบ้านไม่ได้อ่ะ นี่มันอะไรกันเขาบอกว่าตรงนู้นนะระดับนี้ แล้วทำไมกูไม่ถมวะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วค่ะสวดมนต์ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวฉันเสก สะพานมา ต้องเจอกัน เรือไททานิกมารับโรสเดี๋ยวนี้แล้ว อ๋อ ดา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  ดาดาดามึงไปเรียกแจ็คมาให้กูดิ
คุณแม่พาหนูชนไม่ได้
โอ้ยสาวอยุธยาทักษะการพายเรือ อันนี้ใคร
ได้ดูหัวเรือนะคะ ชนแล้วค่ะ
ออเจ้าเพลงอะไร สาวอยุธยาค่ะ ต้องพายเรือให้ได้อย่างนี้นะคะ อันนี้กำลังพายเรือเข้าบ้านนะคะ เราใกล้จะถึงจุดหมายค่ะถ้าเราไม่หมุนอยู่นี่เราก็จะถึงนะคะ นี่นะคะดู บริเวณบ้าน อันนี้ บ้านกลางน้ำนะอีนี่ต้นไม้ข้างหลังเราเนี่ย
ตายเลยนะคุณแม่ชนต้นนี้
เอ วินายไม่เอาชนบันไดเอา นี่กับไทยพนิกไอ้
คุณแม่เบรกที่เอาตุ่มตัว ต้นไม้ไม่ได้ตายเพราะนะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปสิคะออกไปอย่าไปยุ่งกับต้นไม้ค่ะ ต้องพายกี่นาที ว้ายทำไมหาย สวัสดีค่ะ ต้อม ณหทัยนะคะตอนนี้รายงานสดจากบ้านตัวเองนะคะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้ระดับน้ำนะคะก็ได้สูงขึ้นมาประมาณเท่าอกเราเนี่ยนะคะก็มีความเดือดร้อนกันมากนะคะสำหรับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะช่วยเร่งระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาออกมหาสมุทรอินเดียอะไรก็รีบๆระบายออกไปนะคะเพราะว่าเกิดความลำบากกันมากนะคะ วอนทุกคนนะคะช่วยๆกันนะคะอันนี้รักจริงนะคะต้องช่วยชีวิตต้นไม้ก่อนค่ะไม่ได้นะคะตอนนี้ช่วยไม่ได้นะคะหนึ่งต้นแต่ลืมคิดถึงชีวิตตัวเองค่ะเดี๋ยวไปช่วยต่อนะคะไปค่ะโอ้ย เฮ้ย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 เรือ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 ชัดเรือ เรือได้ล่มไปหนึ่งลำ <laughs> เฮ้ยเสียดายมาก เงินล้านลอยอยู่ในน้ำ เรือที่รักของเรา นาวาจุมพลฉัน ไปซะแล้ว สู้ๆ ไป ล่องเรือวันนี้ไปกับตันเรือนะคะ มีคนอยากให้รีวิวบ้านเรือนี้นะคะจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเรือนี้ชื่อเรือนาวาจุมพลนี่ชื่ออยู่นี่ Welcome ไปดู อันนี้นะคะเป็นประตูพอเราเปิดเข้าไปปึ๊บ ข้างใน ก็จะเป็น living room อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะปึ๊บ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 เปิดไฟปึ๊บห้องน้ำมีหน้าต่างเปิดได้ shower อันนี้เป็นอาบน้ำนะคะ สวยงามอยู่แต่ไม่เปิดปึ๊บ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  อันนี้เป็น shower นะคะมีน้ำร้อนอาบน้ำอยู่ได้ นี่ก็เป็นท้ายเรือนะจ๊ะ เอาไว้พักพิง อิงแม่น้ำ ดูวิว sea view ไปดูชั้นสองกัน เดินเดินเดินนะคะ อ่ะไปอันนี้เป็นอ่างนะซึ่งขี้เกียจเปิดอะจริงๆมันก็เป็นอ่างแช่น้ำไม้โอ๊กนะแล้วก็มีน้ำร้อนเป็นออนเซ็นโอ้แต่ตอนนี้ออนพระอาทิตย์ ร้อนมากร้อนโคตร นี่ห้องเปิดไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าต่างไม่เปิดเลย เข้ามาก็จะเป็น เตียงนอน อันนี้ไม่ได้จัดนะจ๊ะมีคนแอบมานอนด้วยจะบอกให้ เละเทะเชียร์ อันนี้นะคะเปิดไปก็เจอพระอาทิตย์ว่ะ แต่ตอนเช้าไม่นะ ตอนเช้าไม่มีพระอาทิตย์ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นด้านนู้นแล้วก็ตกด้านนี้นะคะนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนี่ดู มีแสงซีวิวอะ รับพระอาทิตย์ตาจะบอก ชั้นบนก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ก็เห็นวิวด้านหนึ่งสวยงาม มีห้องน้ำแบบ mini toilet นี่นะคะ มีม่านปิดนะกันโป๊ ทีนี้ toilet เล็กๆน่ารัก ฉี่ได้นะคะแต่ถ้าหนักก็โดนด่านะคะ อันนี้นะคะก็จะมีทีวีไปไหนเอาทีวีอยู่นะมีทีวีแล้วก็มีอ๋อแดดร้อนพระอาทิตย์ไม่ให้ดูโอ้ตาจะบอดค่ะ อันนี้อยู่ในห้องแอร์ก็เย็นอยู่นะ นี่มีเสื้อนะคะเสื้อคลุมสำหรับแบบเผื่อใครอยากมาแล้วแก้ผ้านะคะเอาเสื้อคลุมไปใส่นะคะเดินล่อนในเรือได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะจ๊ะ สำหรับสองคน ไม่ค่อยมีใครมานอนหรอก โอ้โห โดนลงคอจะหัก หักปะเนี่ยหรือหักแล้ว เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะห้องพักภายในเรือแต่อยากให้ดูวอลเปเปอร์ถ้าหงายขึ้นมาสวยมาก วอลเปเปอร์บนเรือ คิดได้ยังไงวอลเปเปอร์ลายนี้สีนี้อ่ะใครจะกล้า ไม่มีใครนอกจากพี่ต้อมคนเดียวเท่านั้น โอเคก็คร่าวๆนะเดี๋ยวไว้ร้อยหายร้อนก่อนแล้วก็จะมารีวิวออนเซ็นนะหน้าเรือ
จ๊ะเอ๋
ให้ดูนะโดยที่
พี่ต้อมก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นต์นะคะที่ส่งเข้ามานะคะกำลังใจนะคะทำให้ทุกคนสู้ๆและทำให้พี่ต้อมสู้ๆต่อไปนะคะ ทุกกำลังใจมีความหมายมากๆนะคะพี่ต้อมอ่านทุกเม้นต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ
ทำไมคุณแม่ไม่เครียดเลยคะ
เครียดแล้วน้ำลดไหมล่ะ นี่กูเครียดถ้าเครียดแล้วน้ำลดกูจะเครียดเครียดทำไมคะอย่าเครียดนะคะถ้าเครียดเดี๋ยวลงสุขภาพเรานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สุดอะไรที่มันเป็นของนอกกายเราหาใหม่ได้นะคะกำลังใจเราต้องสู้ๆเราต้องเข้มแข็งนะคะเราจะได้มีภูมิต้านทานเพราะว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่มันยังมีโควิดอยู่กับเรามันไม่ได้ไปไหนเลยนะโควิดก็ยังอยู่รอบตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งไว้เพื่อให้เสริมภูมิต้านทานนะคะอย่าเครียด
แล้วทำไมคุณแม่หน้าใสจังเลยคะ
อ่ะ ทำไมอ่ะเซรั่มดีอยากใส่ก็ใช้อูมาซูเปอร์เซรั่มสิคะอย่างโง่
ว้าย
<laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะคะ